ชื่อทีครับ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาชั้นม ห้า ครับ
ชื่อพักมาจากเตรียมอุดมครับ
สวัสดีครับ ชื่อหมูปิ้งมาจากเตรียมอุดมครับ
สวัสดีครับ ชื่อพับเออมาจากเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้ยังไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้น น่าจะต้องอ่านตอนม หก อีก แต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบทำข้อสอบจำลองพยายามเก็บเนื้อหาให้ครบ จะได้ตะลุยโจทย์ตอนม หก
ก็ได้เตรียมตัวอยู่บ้างครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเก็บวิชาในโรงเรียนต่างๆ ให้ได้คะแนนดีก่อน เพราะว่าคิดว่าเหมือนสุดท้ายพอสอบในวิชาต่างๆ ถ้าที่ที่โรงเรียนทำได้ พอถึงตอนที่เราจะสอบจริงๆ มันก็อาจจะต้องทำโจทย์เพิ่มอีกนิดหน่อย ก็น่าจะทำได้หมดครับ ก็คิดว่าน่ากังวลอยู่ครับ แต่ก็คิดว่าผมก็ยังมีเวลาในการเตรียมตัวอยู่ครับ
ก็จะอ่านแบบตอนที่ติวเข้าโรงเรียนล่าสุดมาครับ จะอ่านแบบเน้นเป็นวิชาวิชาไปอะครับ แล้วก็ถ้าวิชาไหนขัดก็ต้องเน้นวิชานั้นเพิ่ม เป็นช่วงๆไปเลย แล้วก็ก่อนสอบสักเดือนหนึ่งก็คือทวนทุกๆวิชาอย่างละน้อย อย่างละนิดอย่างละนิดครับผมกะว่าจะเรียนเก็บเนื้อหาแล้วไปสอบทีเดียวเลยครับ
ก็รู้สึกว่าได้ทำแล้วก็ได้รู้แนวข้อสอบครับ เป็นประโยชน์มาก ข้อสอบ Exam Hub ครับ ก็เป็นศูนย์รวมข้อสอบที่ดีครับ แล้วก็มีการเก็งแม่น แค่เพียงมี iPad เครื่องเดียวไงครับ สามารถใช้ได้ทำได้แบบสะดวกสบายไงครับ
รู้สึกว่าระบบมีความ real time แล้วก็สามารถที่จะแบบตรวจให้อย่างง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปไล่ตรวจทีละข้อ แล้วก็มีเฉลยให้ดูแต่ละข้อที่ผิดเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าผิดจุดไหนด้วย
ก็คิดว่าเป็นระบบที่สะดวกมากครับ กดตอบไปปุ๊บแล้วก็ส่งคำตอบมีเฉลยให้ดูเลยพร้อมแบบเฉลยละเอียดแต่ละข้อ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าผิดทำไมแต่ก็นั่งอ่านแล้วก็รู้เลยครับ
รู้สึกว่าตอนทำมันก็แปลกใหม่ดีครับ การทำแบบ exam ออนไลน์ คือ exam ออนไลน์มันก็มีทั่วไปอยู่แล้ว แต่การที่ทำแล้วเรา send in the answer แล้วอะครับ แล้วมันได้คำตอบออกมาเลย แล้วก็ข้อไหนที่ผิดมีคำตอบที่ชัดเจนมากมาก็ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยครับ เขาสามารถส่งข้อสอบที่ถูกต้อง แล้วก็ส่งคำตอบว่าเราเราผิดตรงไหน ข้อสอบต้องตอบข้อไหนแบบชัดเจนนะครับ มันมีหลาย ๆ ครั้งที่ทำแล้วก็พอเราผิด เราอยากรู้คำตอบว่ามันถูกตรงไหน แต่เราก็ไม่สามารถหาได้ การทำข้อสอบมันง่ายขึ้นนะครับ เร็วขึ้นมันสามารถติวด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องแบบไปถามคนที่เขาเป็นครูหรืออะไรมากขึ้นนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องเสียเวลาไป contact คนอื่นที่เขาเป็นคนที่รู้ เราสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เลย โดยใช้คำตอบจาก Exam Hub ครับ
Well, I wish you the best of luck and hope everything that you do goes well.
ก็พี่บ่าวสู้ๆนะครับ ก็อย่าเครียดมากชิวๆครับ
Very good.
Real time test ครับ
สอบเข้าแน่
พกสะดวกครับ
Accurate answers ครับผม
ปฏิวัติวงการหนังสือเตรียมสอบมปลาย หนังสือฝึกทำข้อสอบ examhub รวมโจทย์เสมือนจริงอิงตามบลูพรินท์พร้อมระบบตอบคำถามแบบออนไลน์ วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง เฉลยละเอียดแบบจุกๆ เปิดขายแล้ววันนี้ที่ tcaster dot net slash examhub.